ตื่นมึงตื่นอาชีพมันต้องเป็นคนดีป่ะอย่างเงี้ย มีมานานแล้วป่ะเรื่องแบบนี้ช่วยกันปิดบังมาตลอดวงการนี้โอ้ตอนนี้โดนตำรวจซ้ำเติมมาก
ไล่ออกจากราชการต้องติดคุกให้นานกว่าประชาชน
นี่
ใช่ใช่
ทั่วไปนะครับ3 เท่าเขาบอกว่าให้ติดคุก3 เท่าเพราะเป็นตำรวจศึกษาข้อกฎหมายมาแล้วยังทำผิดแบบนี้ควรโดนมากกว่าคนทั่วไป
อันนี้เห็นด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ อันนี้ก็ช่วยกันเองช่วยกัน
อันนี้เห็นด้วย
ตำรวจก็ช่วยกันอยู่นะ
ไม่หรอกตอนนี้ผู้บังคับบัญชาการใหญ่ลงมาละ
ไม่ปี 6ตั้งแต่ปี67นี้เป็นปีของตำรวจเลยนะตำรวจมาแรง
เราหลวดมาแรง
มีแต่เรื่องราวที่ทำให้เสื่อมเสียนะครับก็ตอนนี้แหละก็เราผู้ใหญ่ก็ต้องมากู้
เขาบอกว่า ข่มขืนเท่ากับประหารเถอะ
ประเทศไทยไม่มีไงพี่โทษประหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีเธอก็โดนนะ
มีไม่กี่
ฮะ ประหารใช้อะไรเครื่อง
หัวอะไร
ตัดหัวหมาอย่างเงี้ยเหรอ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง